สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันเช่นเคยกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับผมวันนี้วันที่ สิบแปด เดือนสามนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับสูตรวิเคราะห์บอลคู่เชลซีนะครับพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับผมนะก็จบไป สองประตูต่อศูนย์นะครับเชลซีชนะ สองศูนย์ นะครับ ใครที่ตามสูตรก็ได้นะครับผมนะใครไปที่เชลซีก็รับทรัพย์นะครับผมใครไป ต่ำเต็มเวลาเกือบได้แล้วนะครับผมนะ พลาดไปนิดเดียวโอเคนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์บอลคู่ยังบอยนะครับพบกับอาแจ็กนะครับผมเวลาตีสามนะครับในยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับผมนะไปลุย เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของยังบอยกันก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านนะครับว่าห้านัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับโอเคยังบอยนะครับทำได้สองอ่า สาม สี่ ห้า หกทำได้หกประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับ ส่วนอาแจ็กนะครับทำได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประตูนะครับผมสิบสองประตู โอเคเรียบร้อยนะครับผมไปดูคะแนนกันนะสำหรับคะแนนนะครับผมก็ยังคงเป็นการการแบ่งกลุ่มอยู่นะครับผมนะ ก็จะยังไม่แน่ไม่นอนนะครับเราก็จะยังไม่ใส่นะครับผมนะ กรอกศูนย์กรอกไม่มีไปเลยนะครับโอเคต่อไปจะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันในเว็บเลย สำหรับวันนี้นะครับผมนะก็เปิดออกมานะครับอาแจกต่อที่เสมอควบครึ่งนะครับผมนะแล้วก็สูงต่ำนะครับสามลูกนะครับผมนะเสมอควบครึ่งแล้วก็สูงต่ำสามลูกนะครับโอเคนะครับทีมเจ้าบ้านเป็นทีมรองนะครับผมแล้วก็ต่อรองเสมอควบครึ่งนะครับแล้วก็สูงต่ำสามลูก กดวิเคราะห์เลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับผมนะส่วนโอกาสชนะจะเป็นทางของทีมเยือนนะครับผมอาแจกนะครับผมมีอยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเจ้าบ้านยังบอยนะครับมีอยู่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็ ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันนะครับเพื่อ ดูควบคู่กันไปนะครับโอเคเคยเจอกันที่แมตช์เดียวนะครับผมในยูโรปาลีกนี่แหละครับอาแจกนะครับผมชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับผมนะ โอเคครับก็เคยเคยเจอกันแค่แมตช์เดียวนะครับผมนะก็ดูจากภาพรวมแล้วฟอร์มนะครับผมของอาแจกมีเปอร์เซ็นต์การชนะที่ดีกว่าด้วยนะครับผมนะ โอเคครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่ยากเหมือนเมื่อวานนะครับผมนะก็ให้เล่นไปที่อาแจกนะครับผมยิงแสกหน้าแน่นอนครับผมนะอาแจกนะครับผมต่อปอปอนี่ราคาสวยมากนะครับโอเคแล้วก็สูงต่ำนะครับสูงต่ำผมคิดว่าเล่นที่สูงแรกนะครับผมตามสูตรเลยแล้วก็สูงเต็ม ผมว่าจะยิงไม่เกินสี่ลูกนะครับผมนะจะยิงไม่เกินสามลูกนะครับผมนะผมว่าเล่นที่สูงแรกกับอาแจกนะครับผมเต็งไปเลยดีกว่านะครับผมจะดีกว่านะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของผมใครที่ชอบก็ตามได้ใครที่ไม่ชอบก็สวนไปเลยนะครับผมใครสวนเชลซีเมื่อวานก็โดนไปสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าคู่นี้จะออกสกอร์มาเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันนะครับผมนะใครทายถูกจะได้รับสูตรฟรีๆเลยนะครับผม ส่วนใครที่อยากได้สูตรเอาไปใช้ด้วยตัวเองแบบ ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครก็สามารถทักเข้ามาหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมเดี๋ยวส่ง ลิงก์เพจไปให้นะครับ เออ สำหรับเมื่อวานนะครับผมก็ในกลุ่มก็แตกด้วยนะครับผมให้ไปสามตัวนะเซบีย่าควีนพาร์คเคลซีนะครับผมก็ได้เต็มๆทุกตัวเลยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาเหมือนสูตรได้เลยครับได้ทั้งสูตรกลุ่มแล้วก็ลิสต์บอลโอ้ได้เยอะแยะทีเด็ดกระจุยกระจายได้ฟรีหมดทุกอย่างอ่ะเออใครไม่เอาก็คือโอ้โห คุ้มมากๆนะครับผมนะไม่เสียตังค์ด้วยนะครับผมนะมีทุนเล่นด้วยกันก็พอแค่นั้นจบนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมไปละบ๊ายบาย